ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับ คลิปนี้ผมสิมาแหวกแนวเนาะ จากซุเทื่อที่เคยถ่ายเกี่ยวกับเกษตรหยังจั่งซี้นะครับ คลิปนี้แหวกแนว เดี๋ยวผมสิพามาแก้กระเบื้องนะครับ กระเบื้องที่ร่อนเนาะ กระเบื้องที่มันร่อน ในกรณีที่มันร่อนตามขอบเด้อครับ บ่แม่นร่อนกลางเด้ ว่าแก้แนวใด หลังนี้ก็ผมเป็นคนเฮ็ดเองเนาะ ทั้งหลังเลยนะครับ นี่ครับ ก็มาหลายหม่องหลายบ่อนแล้วเนาะ ก็ตัวนี้ผมเอาตามที่ผมเฮ็ดมาหลายหม่องนะครับ แล้วก็เอามาใส่มาบอกซื่อๆ นะครับ หลายคนก็อาจสิฮู้แล้วล่ะว่าวิธีแก้กระเบื้อง กระเบื้องพื้นนะครับ กระเบื้องพื้น ผนังผมสิบ่เว้าถึงเนาะ กระเบื้องพื้น ตัวนี้ก็ผ่าน QC ตรวจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นก็แปะไว้ให้เนาะว่าหม่องใดที่มันร่อนแน่นะครับ เฮาก็มาเคาะเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่เพิ่นก็แปะไว้ให้ นี่ฟังเบิ่งเสียงครับ สังเกตบ่ครับว่ามันสิดังอยู่ขอบๆ นะครับ ข้างในมันบ่ดังเนาะ ข้างในมันบ่ดังนะครับ มันสิดังอยู่ขอบๆ นะครับ ดังขอบๆ แสดงว่าคันลักษณะนี้ยังแก้ได้นะครับ บ่ต้องรื้อเปลี่ยนใหม่เนาะ บ่ต้องรื้อปูใหม่ เฮาหยอดเบิ่งก่อนนะครับ นี่หลายแผ่น แผ่นนี้ก็ฟังเบิ่งเสียงผมเคาะเปรียบเทียบให้เบิ่ง ที่ตรงกลางบ่ดังนะครับ ตรงกลางบ่ดัง มันสิดังอยู่ขอบนะครับ คันลักษณะนี้คือแก้ได้นะครับ แก้ได้คือเฮาหยอดนะครับ หยอดก็คือใส่เอาปูนกาวผสมน้ำนะครับ หยอดลงไป เฮาเอาแนวออกก่อนนะครับ เอายาแนวขูดออกก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งชั้นบนมั่งว่ามันมีจักแผ่น แต่ละหลังมันก็ร่อนบ่ท่อกันเนาะ ไอ้กระเบื้องนี่มันสิร่อนเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ บ่ว่าช่างใดเฮ็ดก็สิมีร่อนมั่งนะครับ มีตำหนิมั่งนิดหน่อย เฮาก็มาแก้นะครับ อันนี้ครับ มันสิประมาณนี้ล่ะ ข้างบน กระเบื้องหลังนี้ผมเป็นคนปูเองทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นกระเบื้องแนวห่างนะครับ กระเบื้องมีสองแบบนะครับ ตัวนี้เป็นกระเบื้องแนวห่าง กระเบื้องอีกแบบหนึ่งก็คือมันสิเป็นแนวเสมอนะ แนวชิดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกระเบื้องแนวห่าง ตัวนี้ผมก็ได้แก้หนึ่งแผ่นนะครับ ห้องนี้แผ่นเดียวนะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นกระเบื้องแนวห่างนะครับ เอาชิดกว่านี้บ่ได้ครับแนว เพราะว่าไอ้มันเป็นกระเบื้องมาจังซี่เลยนะครับ เป็นกระเบื้องแนวห่าง มาเบิ่งพื้น ในกรณีพื้นนี่ ถ้าตัวใดมันร่อนตรงกลางนะครับ ถ้าตัวใดร่อนตรงกลางนี่คือเฮาต้องแกะออกปูใหม่อย่างเดียว นี่ตัวนี้มันร่อนกลางนะครับ สองแผ่นนี่ผมแกะออกใส่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าร่อนกลางนี่เฮาสิหยอดบ่ได้เลยครับ มันสิบ่มีน้ำทางให้น้ำปูนไหลไปได้เนาะ ถ้ามันร่อนตามขอบนี่เฮาสามารถแก้ได้โดยที่บ่ต้องรื้อนะครับ นี่ครับ ก็วิธีแก้ก็คือที่ผมว่าล่ะ เดี๋ยวลงไปชั้นล่างไปเบิ่งไอ้ที่ผมจะแก้เนาะ มันอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ผมก็ได้เอาปูนกาวนะครับ ปูนกาวผสมกับน้ำนะครับ ผสมกับน้ำ แล้วก็หยอดลงไป เอาน้ำหยอดก่อนนะครับ เอาน้ำเทลงก่อน ไหลน้ำลงไปก่อนเนาะ ให้น้ำ เพราะว่าน้ำนี่มันสิไหลได้ดีกว่าน้ำปูนนะครับ ให้น้ำมันไปก่อน แล้วคราวนี้ก็เอาปูนกาวผสมน้ำแล้วก็มาเทลง เทลงเฮาก็เขี่ยลงเรื่อยนะครับ เทแช่ไว้แล้วก็เขี่ยลงเรื่อย <coughs> นี่ครับ เฮาก็เคาะ เขี่ย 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 เขี่ยมาใส่ มันก็ซึมลง สังเกตเบิ่งเด้อครับ มันสิซึมลง ตัวนี้มันลงไปหลายแล้วล่ะ ผมบ่ได้ถ่ายเนาะ ผมลืมนะ ผมลืมตอนหยอดนะ มันลงเห็นบ่ มันลง เดี๋ยวสิให้เขาเบิ่งไกลๆ ว่ามันไหลลง นั่นครับ นั่นครับ เห็นบ่ มันสิไหล มันสิค่อยไหลลงไปเรื่อยๆ จั่งซั้นครับ มันสิค่อยซึมลงไปเรื่อย ใช้เวลาโดนเติบอยู่ กว่ามันสิเต็มเนาะ เฮาก็เคาะเบิ่งไปเรื่อย อย่าเคาะแฮงเด้อครับ คันเคาะแฮงมันสิลามไปเรื่อยเนาะ เฮาเคาะค่อยๆ พอแต่ฟังเบิ่งเสียงซื่อๆ นะครับ ฟังเบิ่งเสียงจักหน่อยหนึ่งซื่อๆ นี่มันเริ่ม เสียงเริ่มเปลี่ยนละ นี่ ตอนแรกผมเคาะ เห็นบ่ ตอนต้นคลิปที่ผมเคาะมันดังปกปกปกเลยเนาะ คราวนี้มันเริ่มดังแบบแข็งๆ เนาะ ดังแบบตันๆ แหน่จักหน่อยละ เห็นบ่ แต่ว่ามันสิบ่ดังคือกันกับโตที่มันแห้งแล้วเด้อครับ มันสิดัง สิบ่ได้ดังแบบนั้นเลย มันนอกจากข้ามมื้อใหม่มา เฮามามื้อใหม่ เฮามาเคาะเบิ่งมันจั่งสิแน่นนะครับ บ่แม่นว่าเฮาหยอดลงแล้วเสียงมันสิแน่นเลยเด้อครับ มันบ่แน่นครับ เอาก็ว่ามันลงเท่าที่จะลงได้นะครับ แล้วเฮาก็ปล่อยถิ่มไว้ ทำความสะอาดออกนะครับ ปล่อยถิ่มไว้ มื้อใหม่จั่งค่อยมาเคาะเบิ่งใหม่นะครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ วิธีไอ้แก้กระเบื้องร่อนของผมสำหรับร่อนมุมนะครับ ร่อนขอบ บ่แม่นว่าร่อนข้างในนะครับ ส่วนผนังผมบ่เว้าถึงเนาะ ไอ้ผนังนี่ ไอ้ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเว้าถึงพื้นนะมื้อนี้ ไอ้แก้กระเบื้องพื้นนะครับ ที่มันร่อนขอบนะครับ นี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ ในนี้ก็ติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยหมดแล้ว ก็รอส่งงานอย่างเดียวนะครับ ไปหม่องใหม่ที่บัดนี้เนาะ <laughs> นี่ก็เป็นกระเบื้องแนวห่าง ตัวนี้ก็เป็นกระเบื้องแนวห่างคือกันครับ นี่ครับ หยอดไว้ตามมุมมันเนาะ เดี๋ยวมันก็ลงไปเองนะครับ ค่อยลงเทื่อน้อยเทื่อน้อย เอาไปมามันก็เต็มนะครับ เต็มมันก็แน่น เฮาก็บ่ต้องรื้อเนาะ นี่ครับ แต่กี้ผมก็รื้ออย่างเดียวนะครับ ตั้งแต่สมัยมาเฮ็ดใหม่ๆ ก็รื้ออย่างเดียวเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เฮาหยอดเอาก็ได้นะครับ หยอดเอามันก็ลงอยู่นะครับ ถ้าแผ่นใดที่มันหนักหนาสาหัสบ่ลง เฮาจั่งค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ